ฝากไปด้วยนะครับ ถ้าถ้าไม่ว่างก็รับชมผ่าน live stream ได้นะครับ แล้วก็มีโปรเจกต์ใหม่ๆเยอะแยะมากมาย ยังไงก็ฝากติดตามด้วย ฝากน้องใหม่ป๊ายปายโอริโอไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกๆคนด้วยนะครับ ทัน แล้วก็สนามสุดท้ายปิดฉากปิด อ่าซีซั่นนี้ของ Toyota Gazoo Racing Thailand ของปีนี้ที่สนามบุรีบุรีรัมย์นะครับ ยังไงก็ฝากไปให้กำลังใจกับนักแข่งหน้าใหม่ด้วยนะครับ ทุกๆคน รอ magazine magazine เห็นว่าน่าจะได้ประมาณวันที่ห้าเนาะอาจจะอดทนรอหน่อยมันเนื่องด้วยกระบวนการผลิตกว่าจะได้หนังสือแต่ละเล่มมามันอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงเนาะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็รอไปก็รอเหมือนกันไปก็สั่ง ของตัวเองไปเหมือนกัน
เนสกาแฟลาเต้ ผสมนม ชงใหม่ลองใหม่ชงใหม่ลองนี้
แล้วก็ปี ปีหน้าน่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วก็ปรับเปลี่ยน เยอะแยะเลยนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะ กินข้าวแล้วครับผมเดี๋ยวสักครู่จะไปอาบน้ำนอนแล้วนะจ๊ะ มีแผน มีแผนเรียนตอนนี้ก็ปรับลุคบุคลิกภาพปรับ ทุกๆอย่างไปตามเวลาที่เหมาะสมมีเวลารีแลกซ์ตัวเองก็กลับบ้านไปผ่อนคลาย เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวก็ไปตัดผมแล้วครับเพราะตอนนี้ช่วงนี้ผมยาว เป็นกำลังใจให้กับทุกๆเรื่องพรุ่งนี้เจอกันนะครับทุกคนใครบ้างก็ มา รับชมงานคอนเสิร์ตด้วยกันครับ เขาบอกว่าถ้าพรุ่งนี้หน้างานเกินสองร้อยห้าสิบท่านแม่เจี๊ยบน่าจะจัดคอนเสิร์ตฟรีด้วย รอฟังเพลงใหม่ฝากด้วยนะครับผลงาน Farewell Farewell หรือที่แปลว่าการจากลา การจากลาในทุกๆความสัมพันธ์ที่ ที่ เราเองอะรักษาได้ไม่ดีพอ เป็นอีกหนึ่งผลงานเพลงที่ชื่นชอบมากไม่ว่าจะเป็น เนื้อหาแล้วก็เป็น เอ็ม วี ที่อยากนำเสนออีกในรูปแบบหนึ่ง ในวันที่ สิบ ตุลาคมนี้นะครับย้ำอีกหนึ่งทีว่า สิบ ตุลาคมไม่น่าจะมีการเคลื่อน เคลื่อนย้ายวันแล้ว สิบ ตุลาคมได้ ได้ฟังพร้อมกันทั่วประเทศในช่อง YouTube ป๊ายปาย Oreo Channel นะครับผมฝากปักหมุดฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ให้ด้วยนะ เพลงรักบ้าง มันจะมันจะ มันจะเพลงรักได้ไงอะ ไอ้เว้ยนักร้องชอบอกหัก Once dice <laughs> อาจจะต้องตัดออก เพราะว่าต้องเล็มๆปลายออกด้วยครับ เห็นภาพตัวเองในอนาคตไหม อืม ภาพตัวเองในอนาคตก็ช่วงนี้อ่ะ บอกเลยว่า ไม่ได้ช่วงนี้หรอก เป็น เป็นมาตลอดว่าเราทำใช้ชีวิตแบบวันต่อวัน มีแบบแผนที่มองไปข้างหน้าอยู่ว่าเราจะมุ่งไปที่ไหน แล้วเราก็ค่อยๆเดินไปในแต่ละวันครับ เลยมองภาพแผนอนาคตไม่ออกว่าชีวิต